ประเทศแห่งนี้มีไคจูยักษ์มากมายที่ถูกฮีโร่ปราบมาแล้ว แต่ว่าการกำจัดซากของไคจูยักษ์ที่ถูกปราบนั้นเขาทำกันได้ยังไง นี่เป็นเรื่องราวที่ไม่มีใครรู้ หลังการตายของไคจูยักษ์ที่ทุกคนรู้จัก
ทำไมผมต้องรับผิดชอบการกำจัดขยะนี้ด้วยล่ะครับ เขาก็แค่อยากจะให้หน่วยพิเศษรับผิดชอบทุกอย่างยังไงล่ะครับ
เหลือเวลาอีกเท่าไหร่ถึงจะระเบิด
กองทัพสหรัฐเสนอว่าจะช่วยกำจัดซากไคจูครับ
งั้นซากไคจูก็เป็นขยะเผาได้จริงๆเหรอ
น่าจะเป็นขยะสด
น่าจะเผาไม่ได้ไม่ใช่หรือ ใช้กระแสน้ำซัดมันลงทะเลอย่างนั้น
ให้ใครจัดการดีล่ะ เรียกแลมโบ้มาดีไหม
แบบนั้นน่ะไม่ทันหรอกครับ
สถานการณ์ฉุกเฉินที่ไม่เคยมีมาก่อน การกำจัดซากศพที่เดิมพันด้วยมนุษยชาติตอนนี้ได้เริ่มขึ้นแล้ว
ซากนรกไคจู ผมตั้งชื่อไคจูว่าคิโบครับว่างจัดนะนั่นน่ะ
ว่างจัดนะ
ยี่สิบหกพฤษภาคมนี้